มาแล้วครับโปรโมชั่นรับหน้าหนาวครับผมนะนี่ฮะโกศลไม้ถูกนะครับไม้แพงมาขายถูกวันนี้ครับนะโปรโมชั่นวันนี้มีอะไรกันบ้างครับผมนะเหมือนเต่าต้นนี้ครับจากหกร้อยห้าสิบบาทให้ไปสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับนี่ไม้สวยๆแบบนี้ครับเต่ารัตนชัยฮะนะแล้วก็วันนี้ไม้สวยๆแบบนี้เตรียมให้คุณเยอะแยะกันเลยทีเดียวครับกับเต่ารัตนชัยฮะต้นนี้นะ สี่เก้าศูนย์จัดส่งฟรีครับนะแล้วก็วันนี้ครับเรามีโปรนะฮะสวยๆแบบนี้ครับแล้วก็ต้นนี้ครับ นี่สวยไหมฮะยูโรป้าครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนะยูโรป้าต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับสี่เก้าศูนย์จัดส่งฟรีครับอ่ะตามด้วยต้นถัดมาครับผม ต้นนี้นี่โปรรับหน้าหนาวต้องให้ไม้ใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยทีเดียวครับต้นนี้โชคดีครับโชคดีครับผมนะจากห้าห้าศูนย์ให้ไปสามเก้าศูนย์จับส่งฟรีครับโชคดีครับฟอร์มใหญ่มากครับเปลี่ยนใส่เข่งให้คุณเรียบร้อยเลยทีเดียวฮะนะใหญ่จริงๆครับผมนะโชคดีฮะ แล้วต้นนี้ครับผม
ต่อกันด้วยโปร
นี่โปรสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับต้นนี้นะต้นนี้ซับประเสริฐนะฮะแหม่ฟอร์มสวยมากเลยฮะให้ไปสองห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับซับประเสริฐนะฟอร์มใหญ่ๆกันเลยทีเดียวครับสำหรับซับประเสริฐนะฮะนี่แบบนี้เอาไปได้เลยครับแล้วก็ต้นนี้ครับ การชื่อด้วยฮะแอดมินฮะแก้วอะไรนะแก้วเก้าครับผมแก้วเก้าครับต้นนี้นี่สวยมากนะสูงด้วยนะ
แก้วเก้าแก้วเก้า มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ
สองห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับต้นนี้แก้วเก้าครับผม
จัดไม้ไซส์ใหญ่ไปเลย
ต้นนี้ครับ
รวยรุ่งโรจน์
รวยรุ่งโรจน์ฮะ รวยรุ่งโรจน์ครับผมนี่สวยๆแบบนี้ฟอร์มใหญ่ๆเอาไปได้เลยสองห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับ
ทายาทเศรษฐี
ตามด้วยทายาทเศรษฐีครับผมนะฟอร์มใหญ่ๆแน่นๆแบบนี้คุณไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆสวยงามแน่ครับผมนะใบไม่มีร่วงแม้แต่ใบเดียวครับผมนี่ทายาทเศรษฐีฮะ
เศรษฐีมีโชค
ตามด้วยเศรษฐีมีโชคครับนี่ฟอร์มใหญ่สามช่อกันเลยทีเดียวเศรษฐีมีโชคครับผมแล้วก็ต้นต่อมาครับ
ใหญ่ๆเลย มีนพรัตน์
มณีนพรัตน์ครับผมนี่สูงๆแบบนี้ครับประมาณแปดสิบเซนจากปากกระถางกันเลยทีเดียวพี่น้องนะมณีนพรัตน์ครับผมนี่สูงมากเลยนะมณีนพรัตน์ต้นนี้
ปรางทิพย์
ตามด้วยปางทิพย์ครับนี่ปางทิพย์ นะฟอร์มสวยนะสีกำลังมาครับปางทิพย์นะนี่แค่ แค่สองห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับเบอร์โทรฮะศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่ครับผมนะอยากได้ต้นไหนโทรมาหรือ
สองห้าศูนย์
add ไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยฮะต้นนี้โชคอุดมทรัพย์ครับผมโชคอุดมทรัพย์นี่ไม้ฟอร์มสวยมากนะโชคอุดมทรัพย์ครับนะอ่ะต้นต่อมาครับ
โชคอุดมทรัพย์ เศรษฐีจอมทอง
เศรษฐีจอมทองครับนะไม้ฟอร์มใหญ่ๆครับนี่ไปลงดินได้เลยฮะใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อยสีสวยมากเลยทีเดียวเศรษฐีจอมทองครับ
ยูโดดำ
ยูโดดำครับผมนี่สวยแบบนี้ครับยูโดดำฮะสองห้าศูนย์จัดส่งฟรีนะอ่ะของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมนะคุณอยากได้ต้นไหนโทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับผมต้นนี้ฮะ
ซับ
ซับเพิ่มพูนครับผมซับเพิ่มพูนฮะแหมไปเพิ่มซับเข้าบ้านกันเลยทีเดียวครับซับเพิ่มพูนครับผม แล้วก็ต้นนี้ครับ
หัวใจเศรษฐี
หัวใจเศรษฐีฮะหัวใจเศรษฐีดูฮะแดงแดงครับผมนะแดงกว่านี้ไม่รู้แล้วพี่น้องเอ๋ยมันแดงสวยซะขนาดนี้ในราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะอ่ะต้นต่อมาครับ
ต้นสุดท้าย
นี่ต้นสุดท้ายครับผม เต่า เต่าเวทัสครับเต่าเวทัสครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับในราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทวันนี้ครับผมรับหน้าหนาวแบบนี้ครับเอาไปได้เลยกับไม้สวยๆครับวันนี้นายหัวมหาชัยไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม